สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายว่าบัญชี Demo คืออะไรนะครับ บัญชี Demo ก็คือบัญชีที่ใช้ทดลองเทรดนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ยังไม่รู้อารมณ์ตลาด ยังไม่รู้แนวทางการเทรดนะครับ ก็สามารถสร้างบัญชี Demo นี้กับโบรกเกอร์ได้นะครับผม ก็แต่ละโบรกก็จะมีให้ใช้ฟรีหรือบางโบรกก็ไม่ฟรีนะครับ ส่วนข้อดีของเขาก็มีนะครับ เช่นเราไปดูข้อแรกกันนะครับผม ทำให้คุ้นเคยกับกราฟและอารมณ์ตลาดนะครับ ก็ถ้าเราเพิ่งหัดเทรดใช่ไหมครับ เราจะจะยังไม่รู้ว่าเวลากราฟเคลื่อนไหวนะครับ เขาเคลื่อนไหวยังไง เวลาเขาขึ้นเร็ว ขึ้นแรงหรือว่าลงแรงนะครับ หรือว่าจังหวะที่มีข่าวนะครับ เวลาหน้างานจริงๆอะครับ ถ้ามีข่าวจะทำให้เราเอาอารมณ์เข้าไปร่วมนะครับ แบบกลัวกลัวพลาดการเทรดนี้หรือว่ากลัวตกรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถฝึกซ้อมได้เพราะว่าเขาจะเอากราฟแบบกราฟจริงแบบเรียลไทม์มาให้เราเทรดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องไปเสียเงินจริงนะครับผม ต่อมาก็ใช้ทดสอบกลยุทธ์เทรดนะครับ อย่างเช่นสมมุติเราไปเจอจุดสังเกตอะไรใหม่ๆนะครับ ว่าแบบถ้าเขาทำแบบนี้ แล้วเขาจะไปแบบนี้ต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถไป backtest หรือว่าทดสอบกลยุทธ์เทรดได้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือสำคัญเลยครับ ใช้ทดสอบสภาพจิตใจนะผม แต่ว่าผมมองว่าบัญชี Demo อาจจะทดสอบได้ไม่เต็มที่นะครับ ต้องต้องเงินจริงอะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะครับผมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่เงินจริงนะครับทำให้เหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมากนะครับ เพราะว่าใครที่เพิ่งเข้ามาในตลาดก็ต้องโดนโดนก่อนอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นบัญชี Demo ก็ถือว่าช่วยได้นะครับผม ส่วนข้อด้อยนะครับ ข้อแรกก็คืออารมณ์ต่างกัน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเวลาเราเสียเงินจริงๆกับบัญชี Demo ที่เราไม่ได้ลงเงินไปเลยครับ เวลาที่กราฟขยับ สภาพจิตใจเราจะไม่ไม่นิ่งนะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนตอนที่เราเทรดบัญชี Demo นะครับ บัญชี Demo เวลาเราเทรดเราก็จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ จะ stop ไกลแค่ไหนก็ได้ ไม่มีผลต่อสภาพจิตใจนะครับ ก็เลยทำให้อารมณ์ต่างกันเยอะนะครับสำหรับหน้างานจริงๆ ต่อมาก็คล้ายๆข้อเดิมนะครับ ก็คือไม่ได้เสียเงินจริงก็คือไม่มีแรงกดดันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงเงินจริงๆ ก็เหมือนข้อแรกๆนะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็อาจทำให้ขาดวินัย ขาดวินัยยังไง การที่เรา เทรดเงินปลอมนะครับ เวลาเรา stop loss ใช่ไหมครับ เราจะต่อรองกับตัวเองได้นะครับ ในโปรแกรมหรือว่าบัญชี Demo นะครับ เราอาจจะ บอกว่า เฮ้ย ตั้ง stop loss ไว้ที่จุดแรกนะ แต่พอกราฟใกล้ลงมาถึงเราดันเลื่อน stop ลงไปอีก แล้วก็เลื่อนลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนหนีหนีกราฟอะไรเงี้ยทำให้เราเสียหายหนักนะครับผม ซึ่งถ้าทำกับบัญชีจริง มีโอกาส ที่พอร์ตจะ เสียหายหนักนะครับผม ก็อยากจะเตือนเรื่องนี้ไว้นะครับ ถ้าจะเทรดบัญชี Demo ผมมองว่าลองเอาเงินจริง ใส่ไป ลองเล่นดูครับ หลักร้อยหลักพันก็ได้ครับผม อืม ให้เรา ได้เอาอารมณ์แล้วก็จิตใจไปเล่นในตลาดจริงๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ